สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับโค้ชฟิล์มในมุมมองทองคำวันนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนนะคะ เมื่อวานเนี่ยฟิล์มไม่ได้มาทำคลิปนะคะ เพราะว่าโอ้โห คือตารางแน่นมากนะคะ เมื่อวานเนี่ยก็มีการประชุมแผนกันนะคะ คือต้องเล่าให้ทุกคนฟังอย่างนี้ก่อนว่าทุกๆเช้าเนี่ยนะคะ ทางทีมโค้ชเรานะคะ จะมีการประชุมแผนเทรดกันนะคะ ก่อนที่เราจะส่งสัญญาณเทรดให้กับทุกคนนะคะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเป็นการประชุมแผนเทรดที่แบบโอ้โหนานมากนะคะ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะคะ จนแบบบ่ายสองกว่าๆเลยนะคะ ก็คือประชุมแผนกันว่าเฮ้ยวันนี้มีสินค้าอะไรบ้างที่น่าสนใจ โค้ชแต่ละคนเนี่ยก็จะส่งแผนที่ตัวเองมอนิเตอร์อยู่เนี่ยก็ส่งมาแล้วก็ร่วมกัน discuss นะคะว่าเฮ้ย work ไหมแผนนี้เอาไหมไม่เอาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตัดสินใจส่งให้กับนักเรียนนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยมันมีแผนเยอะมากเลยนะคะ มีหลายๆคู่นะคะที่สวยมากเมื่อวานเนาะ กว่าจะ discuss กันเสร็จก็อย่างที่บอกนะคะ บ่ายสอง พอบ่ายสองปุ๊บนะคะ แต่ละแผนนี่คือแบบวิ่งเข้าโซนรัวๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในห้องคอนเฟิร์มสัญญาณเทรด Telegram นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมีแผนเข้ามาเยอะมากนะคะ ก็ด้วยตอนบ่ายสองเนาะตลาดยุโรปอ่ะมันเปิดพอดีค่ะทุกคนมันก็เป็นช่วงที่มี volume ค่อนข้างมากนะคะ แต่ละตัวเนี่ยก็วิ่งเข้าโซนแบบพร้อมๆกันนะคะ ก็เลยส่งสัญญาณให้ทุกคนรัวๆนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่เนาะก็จะเห็นว่าเมื่อวานอ่ะมีแบบหก เจ็ดสัญญาณเทรดได้นะคะ แล้วก็แบบส่งไปพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะ ก็ win กันไปนะคะ แผนเมื่อวานเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่เนาะก็จะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยมีการสรุปแผนให้แล้วนะคะว่ามีแผนอะไรบ้าง เออ มีทั้งหมด เจ็ด แผนนะคะ ชนกันทุนไปหนึ่งนะคะ ยกเลิกออเดอร์ไปสองนะคะ เอส แอล สอง แล้วก็ ที พี ไปสอง นั่นเองนะคะทุกคน แต่แผนที่ เอส แอล อ่ะทุกคน แผนหนึ่งเป็นแผนของทองคำใช่ป่ะ แล้วก็ เอส แอล กันไป ห้าร้อย จุดเนาะ เนื่องจากว่าทองคำเนี่ยมันมีแรงซื้อเข้ามานะคะ แล้วก็โอ้โห เมื่อวานเนี่ยคือแบบบินแบบเยอะมากนะคะบินแบบโหอลังการมากนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้ววันนี้เทรดยังไงต่อนะคะ ส่วนอีกแผนหนึ่งที่ เอส แอล นะคะ ก็คือ ดี อี สามสิบ นั่นเอง แต่เป็นจะบอกทุกคนอย่างนี้ก่อนว่า ดี อี สามสิบ น่ะ มันไวมากทุกคนเห็นใช่ไหม ถ้าเกิดว่าใครได้เทรดนะคะ มันไวมากคือแบบพอเกี่ยวไม้สัมผัสแรกปุ๊บอะแล้วมันเทลงมาเลยทันทีแบบหกสิบจุดอะ ทุกคน หกสิบ จุด ไม่ใช่ หกสิบ จุดสิ หกสิบ pip หกสิบ pip ของ ดี อี เนี่ยทุกคนคูณสามกับทองคำนะคะ หกสิบ จุด หกสิบ pip ใช่ป่ะ มันเท่ากับกี่จุดนะ หก สามสิบแปด เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย จุดของทองคำเลยนะทุกคน หมายความว่าแตะเกี่ยวออเดอร์ปุ๊บ แล้วแบบลูดลงมาบวก หนึ่งพันแปดร้อย จุด ถ้าเทียบเข้าเท่ากับทองนะ ทันทีอะทุกคน ซึ่งกำไรเยอะมากนะคะ จริงๆเนี่ยราคามันขึ้นไปแล้วก็ลงมาอีกรอบนึงด้วยเนาะตอนกลางคืนนะคะ ก็ บวกเยอะมากเหมือนกันนะคะ แต่สุดท้ายนะคะ ราคาเนี่ยไปไม่ถึงจุดที่เราตั้ง ที พี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เก็บกำไร ดี อี นะคะ ราคาเนี่ยก็พุ่งเหมือนกันนะคะ ตอนกลางคืนพุ่งเหมือนน้องทองเลยนะคะ พุ่งไปชน เอส แอล นั่นเองนะคะ ก็ถือว่า loss กันไปเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะ เก็บกำไรได้นะคะ ก็หูบวกแบบบวกกระจายอะ ดี อี จริงๆนะคะ ก็เก็บไว้นะคะในหนึ่งของสถิติว่าเฮ้ยราคามันบวกเยอะมากเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เก็บกำไรเนี่ยนะคะ หรือเราอาจจะต้องมีการปรับนะคะ ระยะ ที พี เอส แอล นะคะ เฮ้ย ที พี ไกลไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้มันวิ่งไปไม่ถึง ที พี นั่นเองนะคะ ก็ เอาเข้ามารวมอยู่ในหนึ่งของสถิติเรานะคะ เพื่อที่จะพัฒนากลยุทธ์พัฒนาสัญญาณเทรดต่อไปนะคะ ทุกคนโอเคค่ะนะคะ นอกจากทองคำเนาะทุกคนก็จะเห็นว่าเฮ้ยเมื่อวานเนี่ยมีแผนคู่เงินด้วยนะคะ แบบ จี ยู นะคะ อี แคช อย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็ ที พี กันไปนะคะ สวยๆปลายไส้เลยทีเดียวนะคะอ่ะทีนี้ค่ะทุกคน อย่างที่พิมบอกว่าเมื่อวานเนี่ยโหประชุมกันทั้งวัน แล้วก็แบบมอนิเตอร์แผนให้ทุกคนทั้งวันเลยนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ว่างมาอัดคลิปให้กับทุกคนนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะ มีเวลาอยู่นิดหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะไปประชุมแผนกันต่อเหมือนเดิมนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวจะมาพาทุกคนดูแล้วกันนะคะ ว่าทองคำเนี่ยเมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้นทำไมแบบเฮ้ยมันเป็นขาลงอยู่ดีๆทำไมเมื่อวานเนี่ยมันถึงมีอะไรบางอย่างเนี่ยพุ่งขึ้นนะคะ แล้วเราจะเทรด buy ไหมอย่างที่ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในห้อง Telegram เนาะตอนนี้เรามีสัญญาณเทรดให้ทุกคนเทรด buy limit ใช่ไหมคะ ทองคำที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง แผนนี้มันมาจากอะไรทำไมถึงให้เข้าเทรด buy ที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันเลยค่ะ อ่ะมาแล้วค่ะทุกคนมาดูกราฟกันนะคะ คือแต่ละแผนเนี่ยนะคะเป๊ะเวอร์เป๊ะเวอร์วังมากนะคะ เดี๋ยวพาย้อนดูของเมื่อวานก่อนละกันนะคะ เมื่อวานเนี่ย เล่าถึงแผนที่ให้ทุกคนเทรด sell ก่อนละกันนะคะ จริงๆเนี่ยแผนเทรด sell เนี่ยมัน simple มากเลยนะคะ ก็คือว่าเทรนด์เนี่ยยังเป็นขาลงอยู่ใช่ป่ะสี่ชั่วโมง day ทุกๆ time frame ยังเป็นขาลงอยู่ เพียงแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยราคาทองคำนะคะ มันมาสัมผัสตรงบริเวณแนวรับที่สำคัญนั่นเองนะคะ ซึ่งแนวรับที่สำคัญตรงนี้นะคะ อยู่ที่แถวแถวหนึ่งหกเก้าสามนะคะ หนึ่งหกเก้าห้า พิมพ์วางหนึ่งหกเก้าห้าแล้วกัน จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมาก เห็นไหมคะทุกคน นี่เคยเป็นแนวรับที่สำคัญ เห็นป่ะราคายืนเหนือ หนึ่งหกเก้าห้า ได้ ยิ่งถ้าไปซ้ายมือนะ โอ้โห เห็นไหมหนึ่งหกเก้าห้า เนี่ยมีนัยยะมากนะคะ ดูใน time frame day ได้ นี่ เห็นปะหนึ่งหกเก้าห้า อ่ะ เปลี่ยนสีนิดนึงให้ทุกคนเห็นชัดเจน เป็นสีส้มแล้วกัน เฮ้ยหนึ่งหกเก้าห้า เนี่ย มันมีพลังงานอะไรบางอย่างจริงๆนะทุกคนใน time frame day นะคะ เป็นแนวรับที่สำคัญนั่นแหละ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยราคาลงมาสัมผัสที่ หนึ่งหกเก้าห้า ใช่ไหมคะ แล้วก็หูมีแรงซื้อเยอะมากนะทุกคน หนึ่งหกเก้าห้า นี่บอกเลยนะว่ามีร้านลอดช่อง <laughs> ทุกคนเข้าใจคำว่าร้านลอดช่องวะ <laughs> คือเนี่ยลงมาถึงร้านลอดช่องทีไรเนี่ยมีแท่งสีเขียวขึ้นไปตลอดเลยนะคะ หมายความว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมีแรงซื้ออยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าราคายืน หนึ่งหกเก้าห้า ได้เนี่ยเห็นปะมันก็เด้งไง แล้วก็ time frame day เนาะ อย่างที่ฟิล์มเคยพาทุกคนดูเนาะว่ามีโอกาสนะคะ ที่ราคาเนี่ยจะขึ้นมาถึงตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งเป็น supply ใน time frame day นั่นเองนะคะ ราคาเนี่ยอยู่แถวแถวหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์นะคะ อ่ะ เราก็ตีไว้ก่อน มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นถึงนั่นเองนะคะ แล้วก็อีก supply หนึ่งนะคะ ก็ให้เป็น supply ตรงนี้ไว้ละกันนะคะ แถวแถวราคาในยะหนึ่งเจ็ดหกศูนย์นะคะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเนี่ยต่อให้ราคามันเด้งขึ้นมาจากแนวรับสำคัญนะ แต่ถ้ามันยังไม่สามารถชนะ supply นี้ หรือ swing high นี้ได้เนี่ย มันก็ยังมีโอกาสนะคะ ที่จะปรับตัวลงแบบนี้อยู่ โอเคไหมคะ มีโอกาสที่จะเป็นภาพนี้เช่นกัน แต่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยขึ้นชนะ swing high นี้ได้นะ ใน time frame day นะคะ หมายความว่า เอ้า มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะ ที่ราคาเนี่ยจะปรับตัวขึ้น โอเคไหม มีโอกาสเหมือนกันที่ราคาจะปรับตัวขึ้น และอาจจะไป test ที่ supply ใน time frame ใหญ่กว่าแบบ time frame week อะไรเงี้ย อ่ะ ก็จะมี supply นะคะ แถวแถวตรงนี้เนาะ แถวแถวหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เนี่ยนะคะ เป็น supply ใน time frame week นะคะ ที่ราคามีโอกาสเหมือนกันนะ ที่จะขึ้นถึงนะคะ ถ้าเกิดว่า day ยก high ยก low มาแบบนี้นั่นเองนะคะ ทุกคน แต่ยังไงก็ตาม ตอนนี้เนี่ยยังไม่เกิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังคง bias หน้า trade sell อยู่เหมือนเดิม โอเคไหม ถ้าไม่ชนะก็มีโอกาสที่จะลงแบบนี้ต่อได้นั่นเองนะคะ นี่เป็นภาพใน time frame day เนาะ โอเค ทีนี้เรารู้แล้วว่า เฮ้ย ถ้าหนึ่งหกเก้าห้าเนี่ยมันมีของจริงๆ แล้วมันดันราคาได้ขนาดเนี้ย มีโอกาสนะที่ราคาจะขึ้นไปถึง หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ นะคะ ทีนี้เราก็มาย่อยดูต่อใน time frame ที่เล็กลง ใน time frame สี่ ชั่วโมงแบบนี้นะคะ ดูซิว่าตอนนี้ราคาทำอะไรอยู่นะคะ อ่า เต็มตามากๆเลยนะคะ เต็มตามากๆเลย คือตอนนี้ราคาติด คิว เอ็ม อ่า เห็นไหม แท่งเนี้ยนะคะ แท่งแดงล่าสุดเนี่ยปิดนะคะ เป็นสีแดงนะคะ เฮ้ย เริ่มมีสัญญาณของแรงขายเข้ามาบ้างนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยโหพุ่งกระฉูดนะคะ เนี่ยราคาติดอยู่ที่ คิว เอ็ม นะคะ แล้วก็ที่แนวต้าน หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นพิมก็เลยมีมุมมองว่า เฮ้ย นี่นะ มีโอกาสที่จะเป็นอย่างนี้ได้อยู่เหมือนกัน เพราะ time frame สี่ ชั่วโมงยังไม่ได้มีอะไรบ่งบอกว่าจะกลับเป็นขาขึ้น ถูกต้องไหมคะ ตอนนี้ราคาถูก supply เอ่อ คิว เอ็ม กดอยู่ด้วยนั่นเองนะคะ ก็มีโอกาสนะที่จะเป็นภาพนี้ โอเคไหมคะ มีโอกาสที่จะลงทำ new low ได้นั่นเอง อันนี้เป็นแผนที่มองว่าเฮ้ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น คิว เอ็ม นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใคร sell มานะคะ หนึ่งเจ็ด สองศูนย์ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า เนี่ยสวยมากนะคะ สวยมากเลย ฟิล์มมองว่าเราสามารถที่จะกันทุนได้แล้วนะคะ จริงๆตรงนี้ก็มองว่าจะส่งสัญญาณเทรดให้ทุกคนเหมือนกันนะ แต่ ปรึกษาทุกคนและปรึกษาทีมโค้ชแล้วนะคะเนี่ยตีอะไรเนี่ยตีสองนะคะก็เลยคุยกันว่านอนเถอะ <laughs> นอนเถอะควรนอนนะคะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะคะก็ไม่ได้ส่งสัญญาณเทรดนะคะแต่ก็จะเห็นว่าเฮ้ยเทคนิคเป๊ะมากนะคะขึ้นไปถึงขอบโซนเนี่ยแล้วก็ย่อลงมาเยอะมากเลยนะคะตอนนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครเข้าเทรดมาน่าจะบวกแบบเจ็ดร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยจุดแล้วนะคะก็มองว่าสามารถที่จะกันทุนไว้ได้เพราะมีโอกาสที่ราคาจะลงต่อได้นั่นเองนะคะแต่ทุกคนนะคะเดี๋ยวพาดูเมื่อวานนะคะเมื่อวานเนี่ยหลายๆคนก็ทำกำไรกันได้แบบสวยๆเลยนะคะเพราะเพราะอะไรคะจุดที่เราเข้าเทรด sell ที่เรา loss กันไปเมื่อวานนะคะมันมาจากตรงนี้ค่ะ ตรงจุดเนี้ยเห็นไหมที่มันเคยเป็นแนวรับนะคะแล้วหลุดลงมาเป็นแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย เห็นไหมคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยเป็นแนวต้านนะแล้วก็มีสัญญาณของ Super Hidden ด้วยที่สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถ sell ได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือราคาเนี่ยย่อน้อยถ้าเกิดว่าใครเห็นนะราคาเนี่ยมันย่อลงมาแล้วสามร้อยจุดนะคะแล้วมันมาติดที่หนึ่งหกเก้าห้าที่เดิมไอ้ร้านลอดช่องนี่แหละนะคะมันมาติดทุกคนแล้วมีแรงซื้อดันต่อนะคะทำให้แผนนี้เราชน เอส แอล กันไปเราก็วาง เอส แอล กันใกล้ๆเนาะที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้านะคะก็ชนหมายความว่ามันชนะ swing high นี้ไงทันไหมคะพอชนะไปได้เราก็ได้ pattern คิว เอ็ม ไงทันไหมคะเนี่ยชนะ swing high ก่อนหน้าได้ได้ pattern คิว เอ็ม เป็นกรอบสีน้ำเงินที่ฟิล์มตีเอาไว้เนี่ยเห็นไหมคะแล้วราคาเนี่ยก็ย่อกลับมา test นะคะใครได้ buy ตรงนี้ดูสิว่าหูยขึ้นสวยมากแบบน่าจะ ที พี กันไปแบบจุกๆเลยนะคะน่าจะแบบโหบวกกันแบบอุตลุดนะคะเห็นไหมคะเราวาง เอส แอล ในจุดที่มีเหตุผล พอแพ้ปุ๊บเราจะรู้ทันทีว่าแผนถัดไปคืออะไรเห็นไหมคะแล้วเราสามารถที่จะทำกำไรกลับขึ้นมาได้นะคะแบบสวยๆเลยนะคะก็ใครที่ buy คิว เอ็ม ชุดนี้มานะคะก็วินกันไปนะคะเป๊ะมากเทคนิคแบบโคตรเป๊ะนะคะทีนี้ค่ะแผนนะคะที่ตอนนี้ใน Telegram ส่งให้ทุกคนนะคะก็คือมี buy limit ใช่ไหมคะที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะคะทำไมถึง buy limit ตรงนี้นะคะก็เห็นชัดๆนะคะว่าตรงนี้มันมี demand อยู่โอเคไหมคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวฟิล์มลองวาง หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะคะเป็นจุดที่มี demand นั่นเองนะคะบวกกับใน time frame เล็กๆเนี่ยราคาสร้าง pattern ของพฤติกรรมทองเอาไว้ด้วยนี่เห็นไหมย้ำ high นะคะราคาย้ำ high ลงมานะคะก็มองว่ามีโอกาสที่ราคาจะเด้งอยู่อย่างน้อยๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปถึง ที พี แล้วได้นั่นเองนะคะแล้วถ้าราคาจะลงต่อก็อาจจะเป็นแบบนี้นะคะหรือถ้าแบบแรงซื้อเยอะมากจริงๆเนี่ยอาจจะขึ้นต่อได้แบบนี้เลยนะคะ คิว เอ็ม เนี่ยอาจจะแหกไปก็เป็นได้นะคะโอเคไหมเราก็ต้องติดตามกันต่อนะคะว่าจะยังไงเพราะว่าที่ที่บอกว่ามีโอกาสที่ คิว เอ็ม นี้จะแหกได้ก็อีกเหตุผลหนึ่งที่มันถูกดันมาจากแนวรับใน Time Frame Day ด้วยแหละหนึ่งหกเก้าห้าเนี่ยของเขาแรงจริงนะคะมีโอกาสอยู่เหมือนกันนะคะที่ราคาเนี่ยจะขึ้นต่อนะคะก็สอดคล้องกับ Time Frame Day เนาะที่ยังมี supply ใน Time Frame Day เนี่ยรออยู่ข้างบนเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะทุกคนอ่ะก็แผนในวันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะคะ สุดท้ายนะคะฟิล์มก็อยากจะฝากอีกงานหนึ่งนะคะ ยี่สิบ กันยายนนะคะโอ้โหประชาสัมพันธ์กันมาตลอดเลยนะคะใครยังไม่ได้ลงทะเบียนนี่ไม่ได้แล้วนะทุกคนต้องรีบแล้วนะคะเพราะว่าใกล้จะถึงวันงานแล้วนะคะเทรดสดกับเรานะคะ BUBI to change your life นะคะก็ทำคุณสมบัตินะคะฝากเงินนะคะในพอร์ตของตัวเองนะคะเพื่อไปร่วมกิจกรรมได้เลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะก็ไปรับพลังงานดีๆไปรับ mindset ดีๆไปรับเทคนิคดีๆนะคะไม่ต้องห่วงนะคะว่าเฮ้ยฉันเป็นคนใหม่ฉันสามารถไปได้ไหมไปได้นะคะเฮ้ยหรือฉันมีความรู้อยู่แล้วแบบใครที่เป็นนักเรียน Bravo อยู่แล้วฉันไปฉันจะได้อะไรเพิ่มเติมไหมได้แน่นอนนะคะเพราะว่าครั้งนี้เราจะมีการจัด session นะคะแบ่งแบ่งกลุ่มนักเรียนด้วยนะคะแบบตามแบบประสบการณ์แล้วก็ตามความรู้ที่มีเลยนะคะเพื่อเสิร์ฟทุกคนให้แบบตรงจุดมากที่สุดนะคะเพราะว่าเราก็ได้เอ่อ feedback ตัวเองนะคะ <laughs> feedback ตัวเองจากหลายๆงานที่ผ่านมาแบบเฮ้ยบางงานแบบพื้นฐานเกินไปคนที่ advance แล้วก็จะแบบเฮ้ยเบื่อหรือเปล่านะคะหรือบางทีแบบคนที่บางทีเนี่ยเราใส่ความรู้ที่เป็น advance มากเกินไปคนใหม่ก็จะงงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ปรับปรุงมากขึ้นนะคะแล้วก็จะมีการแบ่ง session ให้ด้วยนะคะเพื่อตอบโจทย์ให้ตรงกับทุกคนเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากมาร่วมงานกับเรานะคะก็สามารถทักสอบถามแอดมินได้เลยนะคะวันที่ ยี่สิบ กันยายนเนาะเจอกันที่ Novotel รังสิตนะคะสำหรับวันนี้ฟิล์มก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ